มาดามสุมาแล้วจ้า ตื่นเต้นด้วย
เอ อ
<laughs> เสียงกระเส่าด้วย
<laughs> วันนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรมาฝาก
วันนี้ครับเรามีความหวานนะครับหวานหวานหวานแบบไม่มีหยุดด้วยของนุ่นและท็อปครับ
อืม ค่ะ รวมถึงความใจป๋าของคุณพ่อป๋อณัฐวุฒินะคะ ที่ทำเอาศรีภรรยาอย่างคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยยิ้มแก้มปริเลย
ใจกว้างดั่งแม่น้ำต้องยกให้คุณพ่อผิวเข้มป๋อณัฐวุฒิ เพราะแม้เดี๋ยวนี้ภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์จะกรี๊ดโอปป้าในซีรีส์เกาหลีคนนู้นทีคนนี้ทีก็ไม่ว่าอะไรสักคำแม้เพราะมั่นใจว่ายังไงก็หล่อสู้พระเอกในชีวิตจริงไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยอย่าไปคิดมากเรื่องแค่นั้นครับ มันเอาอะไรเมียผมไปไม่ได้หรอกครับ เอาอะไรเมียผมไปไม่ได้หรอกครับผม เมียผมมีหน้าตาหน้าตาหน้าตาเป็นอาวุธเยอะเลยครับผม
ขยับมาที่คู่รักรักโลก นุ่น-ท็อป ที่นับวันความหวานจะยิ่งพุ่งทวีคูณ เพราะขนาดมีข่าวว่าสาวนุ่นเนี่ยจะไม่มีลูก คุณสามีสุดที่รักก็ยอมตามใจทุกอย่าง แถมยังมีโปรโมชั่นทำหมันให้ด้วยอ่ะ
คงจะไม่ได้แบบว่าให้นุ่นทำแล้วผมแบบอ้าวเอิงเอยแล้วเดี๋ยวไปไข่ไปไข่ไปไข่ที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยเออจับมือเออจับมือ
สองปีไม่มีลูกปุ๊บควงคู่กันทำหมัน
อาใช่ใช่ใช่ปิดประตูเต็มที่ ทำร่างกายให้แข็งแรงดื่มนมดื่มนมดื่มนมเยอะๆ
มีสามีน่ารักขนาดนี้ อยากรู้จริงๆ สาวนุ่นทำบุญด้วยอะไร มาดามและอิจฉา